เนาะคันพี่สาวอ่อนบ่จำผิดเอ้า คือให้อัน คือใส่หมวกใส่อัน กางเกงให้แล้วมื้อนี้คือนี่คือคนละอัน เออ สันจ้า ไปงานก่อนนะมาสั่นเอ้าผู้ใดเป็นหยังเนาะโมเองจ้าใครเป็นอะไรเนาะเสียใจนำเด้อค่ะเด้อ ไปงานขาวดำเนาะ เอา ไปทำหน้าที่เนาะค่ะเนาะ ชื่อเหมือนกันโอ้ โอ้เพิ่นใส่ชื่อคือกัน หวาย เจ้าก็ขึ้น FC ก่อนเด้ วงเล็บ FC นะ มันจังบ่หลง เอาอยู่บ่ ใส่อยู่บ่หมวกอะ ถามก่อนเด้ เออถามก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังว่าซั่น ขอบคุณหลายๆและต้อมเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามาเติมเลิฟเติมไลค์ให้เนาะลุงโมดเลิฟที่3ครับสาวออนว่าซั่นลุงโมดจ้าขอบคุณน้ำใจอันสวยงามของเจ้าเด้อที่เข้ามาเติมเต็มให้ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุก การดูแลของไอ้เพื่อนๆทุกคนเด้อมาดูแลไอ้สาวอ่อนดีดี <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมาทักทายเช่นเก่าเช่นเดิมนะต้อมจะไปเปลี่ยนชื่อใหม่ทั้งหมดอยู่พี่อ๋อเออเอาเปลี่ยนไปแล้วนะคะประสันขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโมเองจ้าขอบคุณมากมายเด้อเดี๋ยวมาประสันเพิ่นว่าค่ะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้ำใจอันสวยงามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณน้ำใจอันสวยงาม มาส่งหักส่งเพลงกันเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับว่าซั่น ค่ะขอบคุณนะนั่นตัว <laughs> เพิ่นมาใส่ FC นำมาสั่นเพิ่นบอก ทักทาย สบายดีเด้อสบายดี เป็นหมอนวดเลยครับว่าซั่นอีหยังน่ะ ภาษาอังกฤษข่อยอ่านบ่ได้เด้อจ้าจ้าเป็นหมอนวดนำสวัสดีครับพี่ออนว่าสั่นจากน้องต้อมเนาะค่ะเนาะ น้องต้อมของเรา คุณดวงก็ love ที่7นะคะว่าสั่นคุณดวงดวง Channel ส่งเนาะสวัสดีพี่ดวงจากน้องต้อมนะคะ ภาษาอังกฤษ สาวอ่อนอ่านบ่ได้เด้อแปลมาพร้อมแปลมาพร้อม ต้อมกับหัวใจกอดๆนะคะเนาะ หัวใจกอดๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ น้ำใจอันสวยงาม ได้เวลาแล้วเด้ ได้เวลาอัน สู้ๆนะครับทุกคนว่าสั่นจากต้อมเนาะหัวใจกอดๆจากต้อมนะคะ หัวใจกอดๆจากคุณดวงทักทายกันเนาะค่ะเนาะสู้ไปนำกันนี่ละนั่งในห้องน้ำนานๆแล้วเหน็บกินเกิดอะไรขึ้นครับเพราะนั่งนานนั่งทับนานค่ะ นั่งทับเส้นทับเอ็นนาน <laughs> นั่งทับเส้นทับเอ็นนานมันก็เลยเกิดมึนซาเลือดบ่แล่นเด้ เฮาเป็นนางนานเนาะจอดให้เลยนะครับพี่ออนว่าสั่นขอบคุณหลายๆน้องต้อม ขอบคุณทั้ง 16 ล้านดวงตา 8 ล้านดวงใจนะคะ ที่ส่งมอบให้กับสาวออนบ้านนาในเวลานี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณน้ำใจ อันสวยงาม อันน่ารักน่ารักทุกคนเด้อคุณบุญเรืองสาวออนสาวออนว่าสั่นทักทายเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะขอบคุณหลายๆนะ